เฮ้ย พงศพัฒน์รู้สึกสะใจเป็นอย่างมากที่บรรดาสาวแก่แม่ม่ายมาขอถ่ายรูปกับเขา มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม มันทำให้เขานึกถึงความเป็นร็อกสตาร์อีกครั้ง เขาแอบคิดในใจว่ามันคงจะเป็นอะไรที่สุดยอดถ้าเขาได้มีเมียหลายคน ได้ถูกปรนนิบัติเยี่ยงราชาในทุกๆคืน เหมือนได้พรจากพระสงฆ์ แต่การได้มายืนถ่ายภาพและทำมือ mini heart แบบนี้ มันช่างเป็นอะไรที่งี่เง่าเหลือเกินสำหรับร็อกสตาร์อย่างเขา มีหนำซ้ำยังต้องทำท่ายกนิ้วโป้ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่เชยสิ้นดี และธีรพงศ์คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของท่าเหล่านั้น ไม่ว่าจะกี่งานแต่งธีรพงศ์ก็เป็นได้เพียงแค่ช่างภาพ ในใจของเขานั้นอยากจะมีเจ้าสาวกับเขาเหมือนกัน แต่ติดตรงที่ว่าชีวิตส่วนใหญ่ของเขานั้นหมดไปกับการชักภาพ และพอว่างหน่อยเขาก็ใช้เวลานั้นในการชักว่าว ที่บนเวทีไพฑูรย์ยืนตีคอร์ดกีตาร์ด้วยความเบื่อหน่าย เขาหลงไหลในดนตรีเฮฟวี่เมทัลและเขาเล่นมาทั้งชีวิต และมันเป็นอะไรที่งี่เง่ามากๆที่เขาจะต้องมายืนตีคอร์ดที่มันแทบจะไม่มีเสียงเสียด้วยซ้ำ และก่อนที่เขาจะหลับไปเพลงก็จบลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวขอ อนุญาตนะคะ ลองสักสองสามผลงานเพลงนะคะ
ไพฑูรย์รู้สึกอึดอัดใจอีกครั้งที่พจมานบานเพอเวอร์ขึ้นมาร้องเพลงซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งที่เขารู้สึกเบื่อหน่าย เขาแทบอยากจะวางกีตาร์แล้วก็เข้าไปนั่งอุจจาระในส้วมให้รู้แล้วรู้รอด ในตอนที่พจมานบานเพอเวอร์ขึ้นมาบนเวทีเขาเห็นรอยสักของหล่อนก็แอบคิดในใจว่าหล่อนน่าจะขึ้นมาร้องเพลงร็อกอย่างแน่นอนแต่เขาก็ต้องผิดหวัง และตอนนี้ความหวังเดียวของไพฑูรย์ก็คือพงศพัฒน์เจ้าบ่าว เขาภาวนาให้เจ้าบ่าวนั้นขึ้นมาบนเวทีแล้วก็จับไมค์ร้องเพลงของ คณะ Bring Me the Horizon สัก 2-3 บทเพลง ซึ่งเขารับประกันได้เลยว่าเขาจะกระโดดออกไปยืนหน้าเวทีพร้อมกับ สับท่อนริฟกีตาร์ด้วยความแสบดาก คิดแล้วเขาก็ดีดกีตาร์ด้วยสำเนียงเสียงพิณต่อไป มันคงไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้ว นี่คือสิ่งที่ไพฑูรย์คิด สมุนไพรขมต้องผสมมิวกับมิวฝาแดงสูตรใหม่ด้วยกลิ่นที่คุ้นเคยและรสชาติที่คุณเชื่อใจโอ้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มให้มันจบที่เราหวานอย่างมีระดับต้องใส่รับตรามิว รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความชื่นมื่น พงศพัฒน์และวราพรเดินแจกของชำรุดให้กับบรรดาแขกที่มาร่วมงาน ทั้งของชำร่วยและของชำรุดเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะถูกใจบรรดาเหล่าวัยรุ่นเทสดีกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก และบนเวทีนักร้องสาวเสียงหวานพจมานบานเพอเวอร์ หล่อนกำลังขับกล่อมด้วยเสียงเพลงที่ถูกใจบรรดาสาวแก่แม่ไม้เงินบริจาคในมือนั้นคือรางวัลของความมุ่งมั่น ไพฑูรย์กระซิบข้างหูของสมชายบอกว่าเอฟเฟกต์ของเขานั้นค่อนข้างเฉพาะตัวและออกแบบมาพิเศษขอให้โชคดี ก่อนที่เขาจะเดินลงเวทีด้วยความโล่งใจ ซึ่งสมชายนั้นหลังจากที่ยืนดูการเล่นกีตาร์ของไพฑูรย์อยู่นานก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ขัดใจมากๆเขาเลยอยากจะขึ้นมาเพื่อแสดงให้รู้ว่าโปรเขาทำกันยังไง การเล่นดนตรีอย่างมีจิตวิญญาณนั้นมันจะต้องออกมาจากข้างใน ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ และนี่คือสิ่งที่สมชายต้องการจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็น เขายืนสะพายกีตาร์ด้วยความมั่นใจและดีดทุกตัวโน้ตด้วยความประณีต เสียงที่ออกมาแม้จะแผ่วเบาและไม่ได้ดังใจ แต่ยังไงมันก็ยอดเยี่ยมอยู่ดีสำหรับเขา บรรยากาศการเหยาหน้าหานเต็มไปด้วยความเร่าร้อน บรรดาสาวแก่แม่ไม้ต่างก็ออกมาปลดปล่อยความเฒ่า บรรยากาศนั้นช่างเข้ากับบทเพลงได้อย่างดี เจนนิเฟอร์โชว์การเป็นแดนเซอร์อย่างเร่าร้อนลีลาของหล่อนโดนใจพ่อใหญ่คำสอนเป็นอย่างมาก พจมานบานเพอเวอร์ร้องหมอลำได้อย่างลื่นไหล ส่วนสมชายดูเหมือนจะกำลังตกที่ยืนลำบาก มันเป็นความลำบากที่แม้แต่พลัสลอนตราดาวเทียมสีเหลืองของเขาก็ไม่อาจจะช่วยอะไรได้ เขาพยายามที่จะเพิ่มเสียงกีตาร์แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลสำเร็จ อีกทั้งการเปลี่ยนเสียงด้วยปุ่มต่างๆไม่ว่าจะใช้ทั้งปลายตีนและส้นตีนเหยียบยังไงก็ไร้ผล มันช่างเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากจนสมชายนั้นอยากจะขอความช่วยเหลือจากพระสงฆ์ เขานึกไปถึงคำพูดของไพฑูรย์ที่บอกว่าเอฟเฟกต์กีตาร์นี้ค่อนข้างเฉพาะตัว แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเฉพาะตัวอะไรขนาดนี้ ส่วนทางด้านบนเวทีและหน้าหานตอนนี้กำลังคึกครื้นเป็นอย่างมาก บรรดาสาวแก่แม่ไม้ยาวหน้าหานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในขณะที่นักร้องสาวเสียงหวานพจมานบานเพอเวอร์ก็ไม่มีทีท่าว่าจะวางไมค์เช่นกัน ด้วยเกิบพลัสลอนตราดาวเทียมทำให้สมชายยืนอย่างมั่นคง เขายืนแบบไม่ต้องเกรงตีน ทุกท่วงท่าเต็มไปด้วยความสะโอดสะอง เขากรีดกรายทุกตัวโน้ตด้วยความพิถีพิถัน ทั้งการสะบัดและกระตุกและลูกตอดต่างๆนั้นมันทำให้สาวแก่แม่ไม้ที่ได้รับฟังเกิดความเสียวซ่านจนบานเพอเวอร์ เจนนิเฟอร์ไม่มีทีท่าว่าหล่อนจะลงมาจากเวที หล่อนใฝ่ฝันอยากจะเป็นหางเครื่องคณะหมอลำและที่งานมงคลนี้ทำให้หล่อนรู้สึกเหมือนฝันเป็นจริง มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของหล่อนชนิดที่ว่าแม้แต่พระสงฆ์ก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจ ส่วนเจวิไลตอนนี้หล่อนมองเห็นช่องทางการสร้างรายได้ การเป็น content creator คืออาชีพหลักและการเป็นแม่บ้านคืออาชีพรองของเธอ นี่คือท่าปลายตีนจิกธรณีและตามด้วยส้นตีนกดปฐพีจะใช้ปลายตีนจิกขวาหรือจิกซ้ายจิกให้ตายยังไงก็ไม่มีผลแม้จะใส่เกิบพลัสลอนตราดาวเทียมที่โคตรทนก็ไม่ช่วยอะไรเลยสมชายได้แต่นึกในใจว่าเขาไม่ควรจะลองดีกับสิ่งนี้ตั้งแต่แรกแถมสายกีตาร์ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่เคยผ่านการต้มรูดสายแต่ละทีบาดทะยักแทบจะแดกนิ้วในใจของเขากำลังนึกถึงพระสงฆ์ในขณะที่เท้าก็ใช้ท่าปลายตีนจิกธรณีนี่คือเอฟเฟกต์กีตาร์ที่เป็นมิตรเฉพาะกับเจ้าของนั่นก็คือไพฑูรย์แต่ไม่ใช่กับสมชายผู้ซึ่งเดินขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะโชว์การเล่นกีตาร์ด้วยความเร้าใจแต่กลับกลายต้องมาเป็นผู้ประสบภัย และในตอนนี้สมชายรู้สึกสับสนและว้าวุ่นใจเขาได้แต่คิดว่านั่งสีแตกเบียร์อยู่ด้านล่างก็ดีอยู่แล้วไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวอยู่ดีๆก็มาหาเรื่องทะเลาะกับเอฟเฟกต์กีตาร์อยู่บนเวที อุตส่าห์จะโชว์กล้ามดากซะหน่อย และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ไม่อาจจะรอดพ้นจากสายตาของคุณนายบัวศรีไปได้ สมุนไพรขมต้องผสมมิวกับมิวฝาแดงสูตรใหม่ด้วยกลิ่นที่คุ้นเคยและรสชาติที่คุณเชื่อใจโอ้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มให้มันจบที่เราหวานอย่างมีระดับต้องใส่รับตรามิว รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ไพฑูรย์กลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง ด้วยสีหน้าที่แช่มชื่น เขาโชว์เพลงจากคณะซันตาน่า เขารู้สึกมีความสุขที่ได้เล่นเพลงในแบบที่ตัวเองอยากจะเล่น และเขาก็โชว์การโซโล่เพื่อให้สมชายได้เห็นว่าโปรเขาทำกันยังไง เสียงการลีดกีตาร์ของเขานั้นราวกับว่าคาร์ลอส ซันตาน่าได้มายืนอยู่บนเวที และเสียงตัวโน้ตอันสะโอดสะองทำให้บรรดาสาวแก่แม่ม่ายต่างร่ายรำด้วยความเพลิดเพลิน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของโทมัสไปได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าน้ำสมุนไพรขม อย่าลืมผสมมิว เฮ้ย